ส่วนตัวนะครับไม่เคยล้างเครื่องยนต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเช็ดเช็ดเอานะครับคันนี้เป็น Civic ครับรหัส ES นะครับ Dimension เครื่อง 2,000 ครับ ปีหน้าก็จะขึ้นปีที่ 19 แล้วครับส่วนใหญ่ผมก็จะเช็ดเช็ดสมัยก่อนเคยติดแก๊ส นะตอนนี้ถอดแก๊สออกไปแล้วนะครับก็ปัก น็อตฝังไว้นะครับ เนี่ยผมก็จะแค่เช็ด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 ดูดูนิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นนะแต่ว่า ไม่เคยเอาน้ำเข้าไปนะครับ ไม่เคยเอาน้ำเข้าไปฉีดไปล้างอะไรต่างๆนี่ไม่เคยนะไม่เคย ก็ประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับอันไหนที่ พอเป่าฝุ่นหน่อยอะไรได้นะครับมีโบโวก็เป่าเป่าฝุ่นไป สายจอดครับมีเครื่องตัดไฟด้วย นะครับมีเครื่องตัดไฟด้วย นะครับแบตเตอรี่ก็มาใช้ออกกรอบแล้วโอ้ยโอ้ย หายากหน่อยนะไอ้พวกเนี้ย หม้อพักน้ำ คันนี้ก็ถามว่าดูแลอะไรบ้างนะครับช่วงล่างก็เก็บ หม้อน้ำเปลี่ยนนะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับนะ รถสภาพ กำลังจะขึ้นปีที่ 19 ครับ Civic Dimension ปี 2004 ครับเครื่อง 2,000 รหัสเครื่อง K20A คันนี้ก็เป็นรถสำรองที่บ้านนะครับ ขายก็ไม่ได้ราคาเป็นรถสำรองเก็บไว้ นะ เหลืออย่างหนึ่งยังไม่ได้เอา Air 4 ออกมาเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยแม่ ออกแบบมานี่ถอดเองไม่ได้เลยนะมันติด นะครับมันติดตรงนี้ต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกมานะ สภาพรถยนต์ก็ 200,000 นะครับ 243,000 กิโลครับ ไม่เคยเปิดฝา นะครับ ออกมา ในการ ซ่อมบำรุงอะไรเลยนะครับ รอบเริ่มวอร์มเครื่องไปเรียบร้อยแล้วครับเดินเบานะเดินเบาเรียบร้อยแล้ว นะครับ มีเสียงเครื่องเดินเบานะครับ รอบเดินเบาก็ยัง สูงอยู่นะครับประมาณ 1,100 รอบนะ นี่ระยะทางวิ่งมา243รอบเครื่องลงมาที่ 1,000 รอบแล้วครับ หลังจากเบิร์นไปประมาณสัก 3-4 นาทีนะ เดี๋ยวไปดูนะรอบเครื่องนะ รอบเดินเบาก็อยู่ประมาณ 1,000 รอบนะครับ 1,000 รอบ นะตอนนี้ 1,000 รอบ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดินที่พันรอบดูครับ ท่านใดที่ขับรุ่นนี้อยู่จะได้เปรียบเทียบเสียงเครื่องยนต์ของท่านได้นะครับ ผมเองก็มักจะเก็บประวัติเสียงของรถยนต์ไว้เผื่อวันหนึ่งมันผิดแผกไปกว่านี้นะฮะ เอาแล้วนะครับเบิร์นมาได้ประมาณ5 นาทีนะ5 นาทีรอบก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักอ๋อนี่ OBD2 ผมเขียนไว้นะครับมาตรวัดตรงนี้อาจจะเขียนว่าเกือบพันนะครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้นี่ มันอยู่ที่ประมาณ800นะครับ800กว่ารอบนะครับ ECT ตอนนี้73 Oil 74จริงๆบุคลิกคันนี้ ECT จะอยู่ประมาณ90กว่า นะครับความร้อนของคูลแลนต์นะ90กว่า